ล่าสุดได้มีเพจลาวได้ตั้งข้อสงสัยว่าหนังสือไทยทำไมถึงมีเต็มเทศกาลหนังสือที่เวียงจันทร์อัตลักษณ์วรรณกรรมลาวนั้นกำลังถูกคุกคามใช่หรือไม่โดยบอกว่าเป็นความเป็นจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เลยเพราะว่าในปัจจุบันหนังสือไทยนั้นมีอิทธิพลเป็นอย่างมากในสปปลาวหอสมุดทุกแห่งในลาวจะมีหนังสือไทยรวมกันประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหนังสือทั้งหมดโดยว่ากันว่าเทศกาลหนังสือเวียงจันทร์ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นมาที่ศูนย์การค้าเวียงจันทร์เซ็นเตอร์และตั้งเป้าดึงดูดผู้ที่ชื่นชอบหนังสือซึ่งจัดงานถึงวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมานั้นกิจกรรมมีจุดมุ่งหมายเพื่อปลูกฝังความหลงใหลในการอ่านแต่ก็เป็นเรื่องที่แปลกมากเพราะว่าจำนวนของหนังสือไทยที่เห็นได้ชัดในเทศกาลนี้สะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลที่ซับซ้อนของปัจจัยทางวัฒนธรรมเศรษฐกิจและโลจิสติกส์ซึ่งมีการกำหนดรูปแบบการอ่านของคนลาวเป็นจำนวนมากทำให้มีการไหลเข้าของวัฒนธรรมไทยเข้าสู่ตลาดหนังสือลาวและเผยให้เห็นถึงความเคลื่อนไหวในวงกว้างโดยมีอิทธิพลภายนอกกลับมามีบทบาทสำคัญในการกำหนดภูมิทัศน์ของวรรณกรรมโดยอ้ายสายยาผู้อาศัยอยู่ในนครหลวงเวียงจันทร์ผู้แสดงความชื่นชอบหนังสือไทยมองว่าความนิยมมาจากปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายและคุณภาพโดยชี้ให้เห็นว่าหนังสือไทยนั้นมีคุณภาพสูงและก็มีเป็นจำนวนมากนั่นเป็นเพราะมาจากจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้นมีโรงพิมพ์จำนวนมากและแรงงานจำนวนมากเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศลาวโดยอ้ายกล่าวว่าหนังสือส่วนใหญ่นั้นมีคุณภาพสูงและข้อมูลก็มีความหนาแน่นและทันสมัยมากโดยอย่างไรก็ตามความนิยมในวรรณคดีไทยทำให้เห็นความท้าทายหลายแง่มุมที่อุตสาหกรรมหนังสือลาวจะต้องเผชิญโดยมานะจังมุก ผู้ก่อตั้งมีดีบุ๊กสำหรับเด็กและหนึ่งในผู้จัดงานได้เน้นย้ำถึงทางเลือกที่มีอยู่อย่างจำกัดในตลาดหนังสือท้องถิ่นโดยเฉพาะสำหรับเยาวชนและผู้ที่สูงอายุโดยมานะกล่าวว่าการสังเกตว่าหนังสือภาษาลาวส่วนใหญ่เหมาะสำหรับเด็กเล็กก็เลยขาดหนังสือ How to และวรรณกรรมลาวสำหรับเยาวชนในสังคมลาวอย่างเห็นได้ชัดโดยเขาบอกว่าการสังเกตนี้ชี้ให้เห็นช่องว่างในแวดวงวรรณกรรมท้องถิ่นซึ่งมีประเภทและหัวข้อที่หลากหลายเหมาะกับกลุ่มอายุต่างๆและเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการส่งเสริมวัฒนธรรมการอ่านที่แข็งแกร่งโดยเขาบอกว่าเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพหนังสือลาวการปรับปรุงสามารถนำไปใช้ได้ในหลายมิติโดยเขากล่าวว่าสิ่งนี้ครอบคลุมถึงการปรับปรุงแง่มุมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเค้าโครงและการออกแบบปกหนังสือการเลือกหัวข้อที่หลากหลายและน่าสนใจ รวมถึงการปรับปรุงการนำเสนอเนื้อหาในด้านต่างๆและอื่นๆอีกมากมายเพื่อแก้ไขปัญหานี้ได้มีการเรียกร้องให้ชุมชนวรรณกรรมลาวมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเพื่อสนับสนุนวรรณกรรมในท้องถิ่นสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ผลิตโดยคนลาวโดยนักเขียนลาวที่มีชื่อว่าภูมิปัญญาดวงประเสริฐและผู้ก่อตั้งจำปาคอมิกส์ยอมรับกระแสนิยมของชาวลาวที่ชื่นชอบสินค้าไทยโดยขยายไปสู่การผลิตหนังสือลาวในขนาดที่ค่อนข้างเล็กโดยเขากล่าวว่ามีแนวโน้มว่าในหมู่คนลาวหลีกเลี่ยงการบริโภคสินค้าที่ผลิตในท้องถิ่นและสิ่งนี้ได้ขยายไปถึงการผลิตหนังสือลาวในขนาดที่ค่อนข้างเล็กและเขายังกล่าวอีกว่าสำนักพิมพ์ในประเทศมีเพียง สิบห้าถึงยี่สิบ แห่งซึ่งอุตสาหกรรมนี้ถือว่าไม่ซับซ้อนเลยและเพื่อส่งเสริมการเติบโตของอุตสาหกรรมหนังสือของลาวภูมิปัญญาได้กระตุ้นให้ชาวลาวยอมรับและส่งเสริมวรรณกรรมของตัวเองโดยสนับสนุนให้มีเนื้อหาที่เขียนโดยคนลาวและมีความหลากหลายมีคุณภาพและมีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นโดยเทศกาลนี้ไม่ได้มีเพียงเรื่องเกี่ยวกับหนังสือเท่านั้นแต่ยังมีเวทีสำหรับการมีส่วนร่วมกับร้านหนังสือและสำนักพิมพ์ในท้องถิ่นมีการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกจากนักเขียนและผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมหนังสือและมีส่วนร่วมในกิจกรรมเสริมสร้างทักษะโดยผู้เข้าร่วมสามารถเพลิดเพลินกับการแสดงไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงเต้นรำการวาดภาพรวมถึงการแสดงอีกด้วยโดยว่ากันว่าเทศกาลหนังสือเวียงจันทน์ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นเวทีที่ไม่เพียงแต่เฉลิมฉลองความสุขในการอ่านแต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการสนทนาเกี่ยวกับความท้าทายที่อุตสาหกรรมหนังสือลาวจะต้องเผชิญเมื่อเทศกาลเปิดตัวกลายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการสนทนาและกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่ระบบนิเวศทางวรรณกรรมที่สมดุลและเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นในสปป.ลาวโดยสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดูเหมือนว่าคนลาวจะกังวลเรื่องหนังสือช้าเกินไปเพราะว่าสมัยนี้สามารถอ่านหนังสือที่ไหนก็ได้สามารถดาวน์โหลดซอฟต์ไฟล์เป็น พี ดี เอฟ อ่านหนังสือกันเป็นเล่มเพราะฉะนั้นควรจะเน้นสร้างผลงานที่มีหลากหลายให้คนลาวได้อ่านนี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมชนรุ่นใหม่ของลาวถึงนิยมเข้ามาสอบเรียนระดับมหาวิทยาลัยในประเทศไทยกันมากมายทั้งๆที่ไม่ใช่หลักสูตรอินเตอร์ก็เรียนกันเป็นภาษาไทยได้ตอนแรกก็ยังสงสัยว่าทำไมคนลาวถึงสามารถอ่านตำราเรียนที่เป็นภาษาไทยได้ถ้าแค่ดูหนังฟังเพลงหรือว่าดูทีวีของไทยบ่อยๆก็น่าจะแค่เข้าใจการฟังก็เพียงเท่านั้นหรือว่าพูดภาษาไทยได้แต่เรื่องอ่านนั้นน่าจะยากถ้าไม่ได้เรียนแต่เมื่อเห็นบทความนี้แล้วเข้าใจเลยว่าคนลาวโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นิยมอ่านและก็เรียนรู้นิยายไทยแสดงว่าคนลาวรุ่นใหม่นั้นรู้และสามารถเข้าใจภาษาไทยได้ไม่แตกต่างจากคนไทยเลยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าอ่านพอได้รู้เท่านั้นแหละแต่จะให้เข้าใจในบริบทคงจะยากลองดูคอมเมนต์ของคนลาวที่ผ่านมาหรือแม้แต่ประเด็นต่างๆที่เพิ่งเกิดกับคนไทยแต่ละคนอ่านภาษาไทยไม่แตกฉานกันทั้งนั้น ทำให้เข้าใจอะไรผิดไปหมด ขนาดพิมพ์บอกแล้วก็ยังดื้อหัวชนฝา แล้วก็ไม่ยอมรับอะไรทั้งนั้น แล้วก็มีคนลาวมาคอมเมนต์นะคะ ว่าไม่จริง ส่วนใหญ่เยาวชนลาวนิยมไปเรียนต่อในประเทศจีน แล้วก็ประเทศเวียดนาม แต่ไม่นิยมไปประเทศไทย บางคนบอกว่าหนังสือเป็นทรัพย์สินทางปัญญา ทรงคุณค่า แต่ลาวนั้นไม่เปิดกว้างเกี่ยวกับการเรียนการสอน ทำให้เยาวชนรุ่นใหม่ต้องดิ้นเอาเอง อยากเรียนภาษาไทยก็ต้องหัดเอง ฟังเอง บางคอมเมนต์ก็บอกดูเรื่องเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอยสิ แค่นี้ก็รู้แล้วว่าคนลาวอ่านภาษาไทยแตกฉานซะที่ไหนกัน ที่สำคัญยังตีความหมายผิดต่างหากสำหรับภาษาไทยเราก็เป็นความหมายธรรมดา หมายความว่าระยะทางใกล้แค่นิดเดียว แต่คนลาวกลับไปตีความว่าคนไทยนั้นดูถูกเหยียดหยามคนลาว โดยมีคนบอกว่าประเด็นนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนลาวถึงไม่รู้จักคำว่าบริบท คำว่าปากซอยไม่ใช่ความหมายลบ แต่อยู่ที่ว่าอยู่ตรงไหน และเป็นบริบทยังไง มีคนลาวเคยมาบอกว่าแปลยังไง การเขียนว่าเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย เป็นคำที่ดูถูกกันชัดๆซึ่งดราม่าที่เกิดขึ้นกับประโยคที่ว่าเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย ทำให้หลายๆคนบอกว่าคนไทยก็ไม่ต้องไปเที่ยวลาว แค่นี้ก็จบ คนไทยพูดอะไร คนลาวก็คิดในแง่ลบไปหมด เมื่อก่อนก็ชอบไปเที่ยวลาว แต่เดี๋ยวนี้เห็นหลายๆข่าวออกมา รู้สึกว่าคนลาวนั้นมีอคติกับคนไทยมาก แบบนี้อย่าไปสนใจดีกว่าครับ ด้อยพัฒนามากเกินไป นี่แหละความไม่เข้าใจทางภาษาทำให้เกิดการทะเลาะกันถึงแม้ว่าปีหน้าลาวจะเปิดเป็นปีการท่องเที่ยว ยังไงก็คิดว่าคนลาวน่าจะไม่ต้อนรับคนไทยแล้วแหละ คนไทยทำอะไรก็โดนจ้องจับผิดไปหมด และที่สำคัญคนลาวชอบรีดไถคนไทยเวลาไปเที่ยวลาวด้วย ส่วนเรื่องหนังสือที่คนลาวนิยมอ่านหนังสือไทยก็เป็นเรื่องดี หัดศึกษาเอาไว้ ยิ่งเรียนรู้หลายภาษาก็ยิ่งเป็นประโยชน์กับตัวเอง เรื่องดีๆแบบนี้คนไทยก็ขอสนับสนุนครับ